สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า คดีหลอกเด็ก ตอนจบค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คณะพรรคสี่สหายกับสารวัตรใหญ่ต่างกระทำความเคารพกัน และทักทายปราศัยกันเป็นอย่างดี เพราะต่างฝ่ายต่างก็รู้จักคุ้นเคยกันมานานแล้ว สี่สหายกับท่านเจ้าคุณนั่งห้อมล้อมโต๊ะสอบสวน ซึ่งตำรวจช่วยยกเก้าอี้มาให้นั่ง เบียดเสียดกันคนละตัว ผู้ต้องหารายนี้แม้กระทั่งสารวัตรใหญ่ก็เกรงอกเกรงใจ และไม่เชื่อว่าจะทำผิดจริง ก่อนที่ผมจะจดคำให้การของอาเซียเป็นบันทึกการสอบสวนคดีนี้ ผมอยากจะให้อาเซียเล่าเรื่องย่อๆที่เกิดขึ้นให้ผมฟังสักหน่อยเถอะครับ ได้ครับ เล่าอย่างโกหกหรือเล่าตามความจริง อ๋อ เล่าความจริงสิครับ ถ้ามันมีอะไรบางอย่างสะกิดใจผม ผมจะงดสอบสวนปากคำอาเซียก็ได้ เสียงหวนยิ้มออกมาได้ อย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อย นิกรพูดเสริมขึ้นเบาๆ สารวัตรครับ คดีเนี่ย ไอ้งวนจะติดคุกสักกี่ปีครับ อาเซียหันมาทำตาเขียวกับนายจอมทะเลน เอาอีกแล้ว อีกกรแช่งให้ติดคุกอีกแล้ว ไม่ได้แช่ง นิกรพูดยานคาง เรื่องอย่างเงี้ย มันติดคุกแง่ๆนี่ว่า ถึงแม้เด็กอายุเกิน13ขวบแล้ว แกก็มีความผิด ฐานหลอกเด็กหลอกเล็ก และปลุกปล้ำทำอนาจารอนาชาม ไม่เชื่อถามสารวัตรดูก็ได้ อาเสียเม้มปากแน่น คว้าไม้ท่อนสามเหลี่ยมสำหรับทับกระดาษ ยกขึ้นฟาดศีรษะนิกรทันที เสียงดังโป๊ก นี่แน่แช่งดีนัก โอ้ย นิกรร้องลั่น จับสิครับสารวัตร ไอ้งวนทำร้ายร่างกายผม เสียงหัวเราะดังขึ้นอย่างครื้นเครง สารวัตรใหญ่พลอยมีอารมณ์ขบขันสนุกสนานไปด้วย เมื่อได้สังสรรค์กับคณะพรรคสี่สหายและท่านเจ้าคุณปัจจนึก อย่าเพิ่งสัพยอกกันเลยครับ ผมกำลังอยากทราบเรื่องที่เกิดขึ้น อาเสียเล่าให้ผมฟังหน่อยเถอะครับ อาเซียมีขวัญและกำลังใจดีขึ้นเมื่อสารวัตรใหญ่พูดกับเขาอย่างเป็นกันเองเช่นนี้ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า เมื่อวานนี้ตอนเย็นผมไปเผาศพเพื่อนพ่อค้าคนหนึ่งที่วัดเทพศิรินทร์ ไปคนเดียวเหรอครับ ครับไปคนเดียว แต่รถของผมไม่ว่าง ผมให้คุณอาท่านใช้ไปธุระเกี่ยวกับการแต่งงานเด็กของเราคนหนึ่ง ผมก็เลยเอารถเบนซ์ของไอ้หมอไป อ๋อ รถของอาจารย์อาเสียขับไปเอง ครับ ผมเผาศพเสร็จลาเจ้าภาพกลับออกจากวัดก่อน 18 นาฬิกาเล็กน้อย ขับรถมาทางต้นถนนพระพลาชัยตอนถนนบำรุงเมือง แล้วยังไงครับ ผมเลี้ยวขวาเข้าถนนบำรุงเมืองตรงมาทางยศเสโรงหนังเฉลิมเขต ตอนนี้เองผมมองดูกระจกมองหลัง ผมก็แลเห็นซามวัยเด็กนักเรียนสาวนั่งอยู่หลังรถผม ผมก็ตกใจหยุดรถข้างถนน ไต่ถามดูได้ความว่าหล่อนแอบซ่อนอยู่ในรถผมขณะที่ผมอยู่ในพิธีเผาศพที่วัดนั้น นิกรจุปาก เรื่องนี้ยังกับเรื่องอ่านเล่น เสียงวนยกมือเกาศีรษะ แกนั่งเฉยๆด้วยไอ้กร ว้ายละเพื่อน ฉันน่ะก้าวขาเข้าไปในคุกครึ่งนึงแล้วรู้ไหม นิกรอมยิ้ม ก็ก้าวเข้าไปอีกขาสิวะ ยืนจังก้าทางขาอยู่นอกคุกข้างอยู่ในคุกข้างมันลำบากออกจะตาย แกเนี่ยถ้าแกเป็นนักประพันธ์แกคงเขียนเรื่องสนุก <laughs> อยู่ดีๆมีเด็กนักเรียนสาวโผล่ขึ้นมาในรถ พลพัชราภรณ์ทำตาเขียวกับนิกรแล้วพูดเบาๆที่นี่โรงพักเป็นสถานที่ราชการเว้ยไม่ใช่บ้านเรา เกรงใจสารวัตรใหญ่ท่านบ้าง นี่ท่านก็ให้การต้อนรับพวกเราเป็นพิเศษแล้ว นิกรยกมือไหว้สารวัตรใหญ่อย่างนอบน้อม อย่าถือสาผมเลยนะครับ สารวัตรใหญ่หัวเราะเบาๆแล้วกล่าวกับผู้ต้องหา โปรดเล่าต่อไปครับ อาเสียว่า ผมซักถามดูหล่อนก็บอกผมว่าทะเลาะกับพี่สะใภ้พี่ชายเลยไล่ออกจากบ้าน ไม่ทราบว่าจะไปทางไหนก็แอบขึ้นมาอยู่บนรถผม ญาติพี่น้องก็ไม่มีสตางค์ก็ไม่มี บ่นกับผมว่าหิวข้าวเพราะอดข้าว ผมก็เลยพาไปเลี้ยงข้าวทางสนามมวยลุมพินี ออกมาจากภัตตาคารหล่อนขอร้องให้ผมพาเข้าไปนั่งตากลมเล่นในสวนลุม เราจอดรถคุยกันในที่มืด หล่อนได้ยั่วยวนผมด้วยประการต่างๆ พอผมห้ามปรามและพูดรุนแรงไปบ้าง ซามไวก็ฉีกเสื้อเชิ้ตของหล่อนขาดจนเห็นหน้าอกล่อนจ้อน แล้วก็ตะโกนร้องเรียกตำรวจช่วย หาว่าผมปลุกปล้ำขืนใจ เรื่องมันก็มีอยู่เท่านี้ล่ะครับ ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยผมขอเอาเกียรติยศของผมเป็นประกัน ผมไม่ได้กล่าวเท็จเลย สารวัตรใหญ่นิ่งฟังด้วยความสนใจยิ่ง เมื่อเขานึกถึงผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นพี่ชายและพี่สะใภ้เจ้าทุกข์ เขาก็รู้สึกว่า ยุทธเยระบับมีบุคลิกลักษณะเป็นนักเลงอันธพาลเป็นอาชญากรไม่ใช่สุภาพบุรุษ ส่วนผู้หญิงที่ว่าเป็นเมียยุทธก็ดูเหมือนเป็นนางโลมเถื่อน และเคยถูกเขาจับมาขังเมื่อปีกลายนี้ ขณะที่ลาดตระเวนหาเหยื่อในสวนลุมพินี พอจะฟังได้ว่าอาเซียถูกวางแผนแบล็กเมย์ครับ นิกรเสริมขึ้นทันที แง่เลยครับสารวัตร เมื่อคืนเนี่ย ผมลองพูดทาบทามกับพี่ชายของเด็กซามวัยแล้ว แล้วครับ เขาว่ายังไงครับ เขาเรียกค่าทำขวัญหรือค่าเสียหายจากไอ้หงวนล้านบาท ล้านบาท ถ้าอย่างนั้นนายยุทธอาจจะเป็นผู้วางแผนนี้ เด็กสาวคนนี้มีค่าตั้งล้านก็เกินไป สมมุติว่าอาเซียได้กระทำเช่นนั้นจริง เรียกสัก 2-3 หมื่นก็สมควรแล้ว และเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัว นี่เรียกตั้งล้าน เงินล้านไม่ใช่นิดหน่อยนะครับ10 แสนถึงจะเป็น1 ล้านอย่างเนี้ย มันแบล็กเมย์กันชัดๆ ถึงเรียกเงินค่าทำขวัญล้านบาท เจ้าคุณปัจจนึกกล่าวขึ้นทันที พอแล้วสารวัตร คุณพูดคำว่าล้านบาทบ่อยๆ ผมฟังแล้วรู้สึกยังไงชอบกล สารวัตรใหญ่ยิ้มแห้งๆ ประทานโทษครับ ผมไม่มีเจตนาอะไรเลย และเขาก็หันมาทางพันเอกนิกร แล้วคุณตอบเขาว่ายังไงครับ ผมก็ตอกหน้านายยุทธนะสิครับ ล้านบาทจะเอาจริงๆก็ได้ แต่ว่าผมจะเอาแบงค์ใบละบาทพันรอบศีรษะคุณพ่อผม แล้วให้มันจะได้เป็น1 ล้าน เสียงหัวเราะดังขึ้นอย่างครื้นเครงลั่นห้องสอบสวน เจ้าคุณปัจจนึกโกรธนิกรจนปากซีดหน้าเขียว แต่ท่านไม่ยอมปริปากพูดอะไร สารวัตรใหญ่พยายามกลั้นหัวเราะแทบแย่ และเขาก็กล่าวกับเสียงหวนว่า เอารถเบนซ์ของอาจารย์ดิเรกมาด้วยหรือเปล่าครับ นายพลดิเรกตอบแทนอาเซีย เอามาครับ สารวัตรใหญ่หันมายิ้มกับศาสตราจารย์ดิเรก ผมจำเป็นต้องให้อาเซียพาเจ้าทุกข์ไปยังที่เกิดเหตุในสวนลุม เพื่อทำแผนประทุษกรรมในคดีนี้ครับ ผมเข้าใจและเห็นใจอาเซียมาก แต่ว่าเมื่อเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอย่างนี้ ผมเป็นเจ้าพนักงานก็ต้องจัดการไปตามหน้าที่ของผม เสียงหวนทำปากแบะเหมือนกับจะร้องไห้ แล้วผมจะต้องติดคุกไหมครับสารวัตร นิกรพูดเสริมขึ้น ใจเย็นๆนะ ยังไงสารวัตรก็คงช่วยทำคดีให้แกติดคุกน้อยหน่อย เห็นจะในราว10 ปีนั่นแหละ นายพลดิเรกกล่าวกับสารวัตรใหญ่ซึ่งมีความเคารพนับถือเขาเป็นครูบาอาจารย์ถึงแม้ว่าไม่เคยเป็นลูกศิษย์เขามาแต่ก่อนก็ตาม
จำเป็นจะต้องทำแผนประทุษกรรมในที่เกิดเหตุด้วยเหรอครับ
ครับ
เป็นวิธีการสอบสวนของเรา
และเขาก็หันมาทางกิมหงวน
ยอมเสียสละเวลาไปสวนลุมสักครู่นะครับ
เสี่ยหงวนร้องไห้โฮ
เสียเวลานะไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ผมอายเขา
อาเสียพูดพลางร้องไห้พลาง
น้อยคนนักที่เขาจะให้ความยุติธรรมแก่ผมและเชื่อว่าผมเป็นผู้บริสุทธิ์ ยิ่งเจ้าทุกข์แต่งเครื่องแบบนักเรียนหญิงไปกับผม ใครๆก็ต้องว่าผมเป็นไอ้ตาลยอดด้วน ผมจะไม่เอาเจ้าทุกข์ไปด้วยหรอกครับ ผมจะขอร้องให้คุณนิกรช่วยสมมุติตัวเป็นเจ้าทุกข์
อาเสียสะอื้น
หน้าตาเหมือนผีกระสืออย่างเงี้ย ผมจูบมันไม่ลงหรอกครับ อ้าว
พลอุทานลั่น
แกพูดอย่างเงี้ยหมายความว่าแกสารภาพตามข้อหานี่วะ
เสียงหวนสะดุ้งโหยง
เปล่าเปล่าเปล่า กันสาบานให้ก็ได้ กันไม่ได้ทำอะไรเด็กคนนั้นเลย
เจ้าคุณปัจจนึกกล่าวขึ้นดังๆ
ไปเถอะไอ้หงวน พาสารวัตรกับพวกเราไปยังที่เกิดเหตุเดี๋ยวนี้แหละ อย่าให้เสียเวลาเลย
นายพลดิเรกโบกมือห้ามพ่อตาของเขาแล้วกล่าวกับสารวัตรใหญ่อย่างเป็นงานเป็นการ
สารวัตรครับ บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องยื่นมือเข้าช่วยเหลือเพื่อนรักของผมเพื่อให้รอดพ้นจากคดีนี้ แต่ผมจะไม่ใช้อิทธิพลที่ผมเป็นนายพลช่วยไอ้หงวน และผมจะไม่ช่วยเพื่อนในทางที่ผิด ผมช่วยเพราะเพื่อนของผมถูกให้ร้ายป้ายสี ทั้งนี้ก็เพราะนายยุทธกับนางซามไวได้ร่วมมือกันวางแผนเล่นงานเพื่อนผมเพื่อหวังเงินจำนวนมากจากไอ้หงวน เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ครับ
สารวัตรใหญ่และทุกคนต่างพากันมองดูศาสตราจารย์ดิเรกเป็นตาเดียว
อาจารย์มีพยานหลักฐานยังไงล่ะครับ
สารวัตรใหญ่ถามยิ้มยิ้ม
มีสิครับ เมื่อผมช่วยผมก็ต้องมีพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเพื่อนของผมบริสุทธิ์
เสียงหวนยื่นมือให้นายพลดิเรกจับทันที
ขอบใจมากเพื่อนรัก อย่างนี้สิวะถึงจะเรียกว่าเพื่อน ถ้าแกช่วยกันให้รอดพ้นจากคดีนี้ได้ กันจะพาแกและพวกเราไปเที่ยวสงกรานต์เชียงใหม่ ซึ่งเราจะได้สนุกสนานกันเต็มที่ กันจะเลี้ยงดูปูเสื่อเสร็จ เที่ยวทางรถยนต์กันสักทีเถอะวะ ไปเครื่องบินและรถไฟเบื่อแล้ว โอเค กันช่วยแกได้แน่นอน
และเขาก็หันมาทางสารวัตรใหญ่
ติ้งต่างว่า ผมมีพยานหลักฐานพิสูจน์ได้ว่า เสียงหวนถูกใส่ร้ายล่ะครับสารวัตรจะทำยังไง
ก็เสนอปล่อยตัวอาเสียสิครับ และผมจะจับกุมตัวเจ้าทุกข์กับพี่ชายของเจ้าทุกข์ทันทีในฐานแจ้งความเท็จ ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย ให้อัยการส่งฟ้องศาลเข้าตารางตามระเบียบ
ออไร ถ้าอย่างนั้นสารวัตรโปรดเรียกตัวเจ้าทุกข์กับพี่ชายของเจ้าทุกข์เข้ามาในห้องนี้เถอะครับ และสั่งตำรวจเตรียมควบคุมตัวคนทั้งสองไว้ได้เลย โดยเฉพาะนายยุทธ อาจจะหาทางหลบหนีเมื่อผมแสดงหลักฐานว่าเขาเป็นผู้วางแผนต้มเพื่อนผมด้วยอุบายอันเลวร้ายของเขา
สารวัตรใหญ่รู้สึกฉงนสนเท่ใจไม่น้อย เขาร้องเรียกนายสิบตำรวจตรีคนหนึ่งให้เข้ามาหาเขา
ไปเรียกนักเรียนหญิงเจ้าทุกข์กับพี่ชายของเธอมาพบฉันที่นี่ พี่สะใภ้หรือภรรยานายยุทธไม่ต้อง เร็ว บอกฉันต้องการสอบสวนข้อปลีกย่อยบางอย่าง
นายสิบตำรวจตรีในวัยใกล้จะปลดเกษียณรับคำสั่ง แล้วเดินเคี้ยวหมากหยับๆออกไปจากห้อง เจ้าคุณปัจจนึกกล่าวถามศาสตราจารย์ดิเรกทันที
แกมีหลักฐานอะไร แกไม่ได้ไปกับไอ้หงวนนี่นา ประเดี๋ยวผมจะแสดงหลักฐานให้ดู
เสียงหวนมีสีหน้าสดชื่นแจ่มใสผิดปกติ เขายักคิ้วให้นิกรแล้วกล่าวว่า
ไง แกทายว่าฉันติดคุกแง่ๆยังไงล่ะ
นิกรหัวเราะอย่างเยาะเย้ย
<laughs> หมอมันจะมีหลักฐานตะวักตะบวยอะไรวะ หลักฐานที่แกจะต้องมีธุระไปติดตารางก็คือ ตำรวจ3 คนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อตำรวจวิ่งมาที่รถก็แลเห็นซามวัยอยู่ในชุดท็อปเลสเปลือยหน้าอกเพราะถูกแกทึงเสื้อขาด
เสียงหวนอดหัวเราะไม่ได้ เขายกมือชี้หน้านิกรแล้วกล่าวว่า
<laughs> ดีแล้ว ถ้าฉันรอดพ้นจากคดีนี้ฉันจะจ้างคนยิงแก
นิกรทำตาโตเท่าไข่ห่าน หันขวับมาทางสารวัตรใหญ่
ฟังนะครับ สารวัตรได้ยินไอ้หงวนกล่าวคำอาฆาตมาดหมายผมแล้วช่วยเป็นพยานให้ผมด้วย ประเดี๋ยวผมแจ้งความเอาซะอีกคดีเลยจะได้ติดคุกไม่มีวันออก
นายสิบตำรวจตรีหนุ่มใหญ่ในวัยชราภาพนำเจ้าทุกข์และยุทธเยระบับเข้ามาในห้อง ซามวัยแต่งเครื่องแบบนักเรียนกระโปรงสีกรมท่าเสื้อคอปกสีขาวมีผ้าผูกคอสีกรมท่า ส่วนอันธพาลผู้เป็นสามีของหล่อน สวมกางเกงขายาวผ้าตราอีแร้งปีกแมลงทับ สวมเสื้อฮาวายเอวจ้ำสีแดงสดสะดุดตา ลักษณะท่าทางของยุทธเป็นนักเลงเต็มตัว และขณะนี้เขากำลังภาคภูมิด้วยความเข้าใจผิด คิดว่าเขากำลังถือไพ่ตายไว้ในมือ ซึ่งอย่างไรเสีย คดีนี้กิมหงวนจะต้องขอประนีประนอม ยอมจ่ายเงินล้านบาทให้เขาเป็นค่าทำขวัญ สารวัตรใหญ่กล่าวกับเด็กนักเรียนสาว ซึ่งมีเบื้องหลังแสนเลว
นั่งสิหนู หนูกับพี่ชายหนูนั่งบนม้ายาว ริมผนังด้านซ้ายนั่นก็ได้
ยุทธกับซามไวเดินไปนั่งเคียงคู่กัน ยุทธพยายามวางตัวให้สงบเสงี่ยม แกล้งทำหน้าเศร้า นายพลดิเรกกล่าวกับสารวัตรใหญ่ว่า
อนุญาตให้ผมพูดคุยกับนายยุทธสักนิดหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ครับอาจารย์
ขอบคุณมาก
และนายพลดิเรกก็หันไปทางอันธพาลย่านบางกะปิ
โปรดตอบคำถามผมหน่อยเถอะคุณยุทธ คุณเป็นอะไรกับเจ้าทุกข์ เป็นพี่ชายครับ พี่ชายร่วมบิดามารดาเดียวกันหรือ คนละแม่ครับ โกหก
ศาสตราจารย์ดิเรกพูดโพล่งขึ้นทันที และยกมือชี้หน้ายุทธ
แกกับซามไวเป็นผัวเมียกันไม่ใช่พี่น้องกัน เอ๊ะ ท่านดูหมิ่นเรานี่ครับ อย่างเนี้ยเป็นความผิดทางอาญานะครับ
นายพลดิเรกหัวเราะกาก
<laughs> อย่าทำเป็นหัวหมอหน่อยเลยวะ กันสืบทราบเบื้องหลังแกมาหมดแล้ว ก็อย่าลืมว่าพรรคพวกของแกหลายคนเป็นเด็กของไอ้แห้วคนของเรา โน่น นั่งอยู่นั่นแหละคือไอ้แห้ว ไอ้แห้วสามารถนำรูปถ่ายของแกมาได้ ที่แกถ่ายคู่กับซามไวเมียของแก
พูดจบ นายพลดิเรกก็ดึงรูปถ่ายขนาดโปสการ์ดรูปหนึ่งออกมาจากกระเป๋าเสื้อฮาวายของเขาแล้วชูอวดยุทธ
นี่ไงล่ะ รูปแกกับซามไวถ่ายคู่กัน ลายเซ็นข้างหลังแกเขียนไว้ว่า กันกับเมียกันรักใคร่ไว้วางใจแกเสมอ จึงขอมอบภาพนี้ไว้เป็นที่ระลึก เซ็นชื่อย่อของแกว่า ยอจุด
นิกรพูดขึ้นดัง
ยอก็ยายน่ะสิเว้ย
ๆ ยุทธพาซื่อกล่าวถามนิกร
ย้ายไปไหนครับ
ย้ายจากนอกคุกไปอยู่ในคุกยังไงล่ะ รูปนี้แสดงให้เห็นชัดๆว่า แกกับอีหนูแต่งนักเรียนนั่นเป็นผัวเมียกันแง่ๆมันเป็นหลักฐานมัดตัวแกสองคนว่า แกได้ร่วมคิดกันวางแผนแบล็กเมย์เพื่อนของกันเพื่อหวังเงินล้าน
ไม่จริงครับ
ยุทธเถียง
ผมไม่เคยเล่นสกปรกกับใคร เอาละเมื่อรู้ว่าซามไวเป็นเมียผม ผมก็ยอมรับ แต่ว่าอาเซียข่มขืนปลุกปล้ำเมียผม ตำรวจ3 คนย่อมเป็นพยานให้ซามไวในคดีนี้
นายพลดิเรกหัวเราะกาก
<laughs> แกยังพยายามปรักปรำใส่ไคล้เพื่อนของกันต่อไปอีกหรือยุทธ แกเป็นนักเลงอันธพาลแถวบางกะปิ แกคุมบาร์แห่งหนึ่งใกล้ๆกับบ้านของเรา แกเคยต้มหมูขู่กรรโชกมาหลายครั้งแล้ว ถูกละ ซามวัยเมียของแกยังเรียนหนังสืออยู่ แต่การเป็นนักเรียนของเมียแกช่วยให้แกกับหล่อนหากินสะดวกขึ้น ต้มคนได้ง่ายขึ้น ฉันจะนำหลักฐานมาแสดงเดี๋ยวนี้เพื่อให้สารวัตรใหญ่เห็นว่าเพื่อนกันเป็นผู้บริสุทธิ์
พูดจบนายพลดิเรกก็ลุกขึ้นยืน เขาส่งรูปถ่ายของยุทธกับซามไวให้สารวัตรใหญ่ แล้วพาตัวเดินออกไปจากห้องสอบสวน อันธพาลกับจิ๊กกีสาวเริ่มมีท่าทีกระสับกระส่ายแล้ว ต่างคนต่างคาดไม่ถึงว่า นายพลดิเรกจะได้หลักฐานมาเช่นนี้
ว่าไง
เสียงหวนกล่าวกับยุทธด้วยเสียงหนัก
ๆหรือเคยใช้วิธีนี้เล่นงานพวกเศรษฐีมาแล้วใช่ไหม
ยุทธทำตาเขียว
ไม่เคยครับ อาเซียอย่าพยายามพูดกลบเกลื่อนหน่อยเลย ถึงผมเป็นคนจนผมก็ต้องขอสู้คดีนี้ให้ถึงที่สุด
พลพูดเสริมขึ้น
แต่แกกับเมียแกจะต้องติดคุกฐานแจ้งความเท็จและทำให้เพื่อนฉันเสียหาย กันยินดีที่จะบอกแกว่า เราได้พยานมาคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกน้องของแกเอง แล้วก็มีหลักฐานสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะมัดตัวแกกับซามไว้ให้ดิ้นไม่หลุด
ตำรวจคนหนึ่งเดินผ่านมาทางหน้าห้อง สารวัตรใหญ่ร้องเรียกให้เข้ามาหาเขาและออกคำสั่ง
คุมตัวสองคนนี้ไว้ ยืนคุมอยู่ข้างไม้ยาวนั่นแหละ
ซามไวแกล้งบีบน้ำตาร้องไห้
อย่างเงี้ยจะยุติธรรมเหรอคะสารวัตร หนูเป็นเด็กนักเรียนที่ยากจน ฝ่ายโน้นเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ เป็นมหาเศรษฐีมีอิทธิพลมีสมัครพรรคพวกมาก ในที่สุด หนูกับพี่ก็จะตกเป็นผู้ต้องหา
สารวัตรใหญ่ยิ้มเล็กน้อย
เห็นจะแน่ซะยิ่งกว่าแน่ ถ้าได้พยานหลักฐานฉันจะเอาเธอกับนายยุทธเข้ากรงขังทันที
ซามไวร้องไห้สะอึกสะอื้น
หนูถูกเขาข่มเหงรังแกหนู จนชอกช้ำยับเยินไปหมดแล้ว ว้า
อาเซียเอตโร
ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอเลย ฉันทำคุณบูชาโทษแท้ๆหน้าตาของเธอก็สวยดีหรอกไม่น่าจะหากินอย่างนี้เลย อะไร ยังเป็นนักเรียนอยู่แท้ๆดันมีผัวซะแล้ว ถ้าเกิดท้องไส้ขึ้นมาจะทำยังไง ไม่ต้องลาหยุดออกลูกเหรอ จะมีผัวก็รอให้โตกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ หน่อยจะเอาตั้งล้านบาท บาทเดียวฉันก็ไม่ให้
สารวัตรใหญ่กล่าวขึ้นดังๆเมื่อยุทธลุกขึ้นยืน
จะไปไหน ผมจะออกไปเรียกเมียผมให้มาอยู่เป็นเพื่อนครับ
เจ้าแห้วพูดขึ้นทันที
ไม่ใช่เมียแกเว้ย แกขอยืมเมียเข้ามาสมมุติให้เป็นเมียแก ฉันรู้ดีว่าผู้หญิงที่มากับแกและอ้างตัวว่าเป็นเมียแกก็คือเมียไอ้รอดนายตรวจรถเมล์
คราวนี้ใบหน้าของยุทธซีดเผือด ตำรวจที่ควบคุมตัวเขาได้กดตัวยุทธให้นั่งลงบนม้ายาวตามเดิม อาเสี่ยกิมหงวนของเราสบายใจแล้ว เจ้าคุณปัจจนึกก็พลอยสบายใจด้วย ท่านคุยกับสารวัตรใหญ่อย่างสนุกสนาน คุยถึงเรื่องการต้มหมู ขู่กรรโชก การปล้นและจี้ชัยที่ปรากฏเป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์แทบไม่เว้นแต่ละวัน จนกระทั่งดร.ดิเรกพาตัวเดินเข้ามาในห้อง เขาหิ้วกระเป๋าสีดำมาด้วย แล้วก็มีชายหนุ่มแต่งกายแบบนักขับแท็กซี่อีกคนหนึ่งติดตามมา ชายผู้นี้คือเจ้าเล็ก สมุนคนสนิทของยุทธนั่นเอง ยุทธใจหายวาบ
ไอ้เล็ก
เล็กกระพุ่มมือไหว้สารวัตรใหญ่อย่างนอบน้อม นายพลดิเรกอธิบายให้ทราบ
นี่แหละครับพยานของไอ้หงวน เขาได้ร่วมงานกับนายยุทธต้มไอ้หงวน ซึ่งยุทธสัญญาว่าถ้าขู่เงินล้านบาทได้จากไอ้หงวนแล้ว เขาจะแบ่งให้เล็ก 50,000 บาท เล็กตัดสินใจทรยศต่อยุทธเมื่อเช้านี้เองครับตอนไอ้แห้วไปหาเขา เขาสำนึกถึงบุญคุณของไอ้หงวนที่เคยมีต่อเขา ครั้งหนึ่งเขาขับรถชนพนักงานโรงแรมสีสหายคนหนึ่งขาหัก ถ้าไอ้หงวนไม่ช่วยเขาไว้เขาก็ติดคุก เมื่อวานนี้ตอนเย็นเล็กเป็นคนขับรถพานายยุทธกับซามไวติดตามกิมหงวนจากบ้านพัชราภรณ์ไปวัดเทพศิรินทร์ครับ แล้วส่งซามไวลงที่นั่น
พูดจบนายพลดิเรกก็วางกระเป๋าสีดำลงบนโต๊ะสารวัตรแล้วเปิดฝาออก
นี่คือเครื่องบันทึกเสียงพิเศษของผมครับ ผมสร้างติดไว้ในรถเบนซ์ สามารถบันทึกเสียงที่พูดคุยกันในรถได้ถึง8 ชั่วโมงด้วยเทปพิเศษอันเป็นประดิษฐกรรมของผม ผมสร้างเครื่องบันทึกเสียงประจำรถก็เพื่อประโยชน์บางอย่าง ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้านักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญสรรพวุธของกองทัพไทย นอกจากนี้ผมยังมีแตรไซเรนระบบกลไกต่างๆอีกหลายอย่าง ก่อนที่ไอ้หงวนจะเอารถออกจากบ้านวานนี้ ผมได้เปิดสวิตช์เครื่องบันทึกเสียงไว้ โดยไม่ได้มีความหมายอะไรนักหรอกครับ เทปอันหนึ่งผมสร้างขึ้นในราคาไม่กี่สตางค์ แต่แล้ว การที่ผมเปิดเครื่องอัดเสียงไว้กลับเป็นประโยชน์แก่ไอ้หงวนอย่างยิ่ง ผมจะเปิดให้สารวัตรฟังนะครับ บันทึกนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ผมคุยกับไอ้หงวนในโรงรถจนกระทั่งไอ้หงวนถูกจับมาโรงพักและบันทึกเสียงนายยุทธกับไอ้กรด้วย
และแล้วนายพลดิเรกก็เปิดบันทึกเส้นลวดซึ่งใช้ไฟแบตเตอรี่เครื่องนั้น มีเสียงศาสตราจารย์ดิเรกสัพยอกกับเสียงหวนเกี่ยวกับการใช้รถคันนี้ และเสียงหวนติดแขนทุกผิด ต่อจากนั้นก็ไม่มีเสียงอะไรนอกจากเสียงแตรรถและเสียงเครื่องยนต์ของรถจักรยานยนต์ นานๆก็มีเสียงอาเซียบ่นพึมพำ ศาสตราจารย์ดิเรกเปิดเครื่องเดินเทปเปล่าๆให้ผ่านไป จนกระทั่งเครื่องบันทึกเสียงได้ออกเสียงอาเซียสนทนาโต้ตอบกับสาวน้อยซามวัยเด็กนักเรียนสาว ยุทธกับซามวัยหน้าซีดเผือด ต่างคนต่างนึกไม่ถึงว่า รูปการจะเป็นไปได้เช่นนี้ เสียงหวนตบมือหัวเราะชอบใจ และถึงกับลุกขึ้นกระโดดโลดเต้น เมื่อถึงตอนสำคัญ คือตอนที่ซามวัยกอดจูบยั่วยวนเขา และเขาได้ประนามหล่อนอย่างรุนแรง แล้วหล่อนก็ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากตำรวจ ซึ่งเทปได้บันทึกเสียงรองสารวัตรไว้ด้วย ตลอดจนการเจรจาระหว่างยุทธกับนิกร พอจบบันทึกเส้นลวด นายพลดิเรกก็ปิดเครื่อง แล้วปลดม้วนเทปออกมาส่งให้สารวัตรใหญ่
ผมขอมอบบันทึกนี้ให้สารวัตรเก็บไว้เป็นหลักฐาน ช่วยเปิดให้นักข่าวเขาฟังด้วยนะครับ เขาจะได้รู้ว่าเพื่อนผมบริสุทธิ์จริงๆ
สารวัตรใหญ่มองดูนายพลดิเรกด้วยความศรัทธาเลื่อมใส
อาจารย์นี่ยอดมนุษย์จริงๆครับ ถ้าหากว่าไม่ได้เทปนี้อาเสียก็คงจะยุ่งยากและเสียเวลามากทีเดียว
เสียงหวนเลื่อนตัวลงจากเก้าอี้นั่งคุกเข่าลงกราบแทบเท้านายพลดิเรก
กันยอมกราบแกเว้ยหมอ ถ้าไม่ได้แก ถึงกันไม่ติดคุกก็ต้องเป็นความนับปีทีเดียว
แล้วเสียงหวนก็ลุกขึ้นยืนหันไปทางอันธพาลหนุ่ม
ไงนายยุทธ ทีเนี้ยเป็นเรื่องของลือกับเมียลือแล้วนะ คนเราหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้น ให้ทุกแก่ผู้อื่นทุกนั้นก็จะต้องมาถึงตัว <laughs> อัวสบายใจแล้ว แต่ว่าสำหรับซามวัยเมียลือคนเนี้ย ถ้าลือเลิกกับหล่อนเมื่อไหร่หรือเซ็งให้อัวอัวก็เอา
เสียงหัวเราะดังขึ้นอย่างครื้นเครง เรื่องราวของคดีหลอกเด็กก็ดำเนินมาถึงตอนจบแล้วนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ